เป็นคู่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภาไชยเชื้อ และนักธุรกิจหนุ่มหล่อไฮโซพกประธานวงพรประภา หลังจากที่ทั้งคู่ลดสถานะมาเป็นเพื่อนกัน แต่ล่าสุดกลับมีโมเมนต์หวานๆฟีลแฟนโผล่มาให้เห็นบ่อยครั้ง จนแฟนๆ ต่างพากันเชียร์ให้รีเทิร์นรักอีกครั้ง ภาพที่ทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกัน ถูกแชร์ในโซเชียลอย่างต่อเนื่องทำให้กระแสลุ้นรีเทิร์นแรงขึ้นทุกวัน หลายคนมองว่าโมเมนต์ของทั้งคู่ยังเต็มไปด้วยความน่ารักและอบอุ่นเหมือนเดิม ล่าสุดเอ ศุภชัย ผู้จัดการคนดังและเพื่อนสนิทของอั้มได้ออกมาเคลียร์แล้วว่า ไฮโซพกที่ปรากฏตัวในงานตลาดAumAumนั้น มาด้วยฐานะพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจและเป็นสปอนเซอร์หลัก ซึ่งงานนี้อั้มเป็นคนปิดดีลด้วยตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์โดยตรง ส่วนคำถามที่หลายคนรอฟังว่าจะมีโอกาสรีเทิร์นรักหรือไม่นั้น เอ ศุภชัย ย้ำว่าเรื่องหัวใจเป็นเรื่องส่วนตัวของอั้มต้องให้นางเอกซุปตาร์เบอร์หนึ่งออกมาตอบเองเท่านั้น ทำเอาแฟนๆ ยิ่งตื่นเต้นและจับตากันต่อ ว่าสุดท้ายแล้ว อั้มไฮโซพกจะกลับมาเป็นคู่รักหวานชื่นอีกครั้งหรือไม่